ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ตัวเราร่างกายเรานั่งอยู่ที่นี่แต่จิตวิญญาณเราไม่รู้ไปไหนล่องหนไปนะนั่งฟังไอ้คนที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าอะไรเนี่ย
จิตวิญญาณ
ใจเลยคิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงอะไรไม่รู้เลยก็อะไรนะบางครั้งตัวอยู่ที่นี่แต่ใจไม่อยู่ คือว่าพวกนี้จะคือว่าไม่มีสมาธิเท่าไหร่ โอเคนะเลขศูนย์นี่สุขภาพนี่จะเป็นคำว่าเกี่ยวกับพวกอะไรนะ ขวัญหายขวัญหนีดีฟออะไรพวกนี้แหละนะ
ขวัญหายขวัญหนีดีพอ
พวกนี้ต้องไปเจรจากับเนี่ย
สุขภาพขวัญหายขวัญหนีดีพอ
ปัดปัดเป่าเป่าเนี่ ยวิชาเรียนพวกนี้ดีนะศูนย์แล้วก็เกี่ยวกับเจรจาทางวิญญาณ
ขวัญหายขวัญหนี
ถ้าเป็นหมอก็หมอรักษาทางจิตวิญญาณเนี่ยที่อาตมาบอกนะทำไม อะไรนะ หมอไตทำไมเป็นหมอปงหมอเป่าหมออะไรเนี่ย336เมื่อก่อนแค่พูดสวดไม่เป็นอ่าน
วงเล็บให้หน่อย
หนังสือจากมือถือก็ไปเป่าไปอะไรมันยังหายเลยเนี่ยเพราะมันมีพรสวรรค์มีอะไรมาก่อนแล้วมาปัจจุบันเนี่ยมันก็เอาหลายๆศาสตร์มาดัดแปลงมาปรับปรุงเห็นไหม303ใช่ไหมก็แค่โอมคาถาอะไรป้าไปแต่ละคาถามันก็มีของมันอยู่นะบางครั้งนะจะเป็นคาถาพระโมคคัลลานะ
ส่งจิตออกนอก
พระโมคคัลลานะต่อกระดูกคาถาพระอะไรนะพระโมคคัลลาอะไรที่คลอดหรือว่าอะไรจำไม่ได้ก็ขนาดคาถาพระโมคคัลลา
องคุลิมาน
องคุลิมานใช่พระโมคคัลลาพระโมคคัลลานี่ต่อกระดูกนะใช่ไหมองคุลิมานนี่คลอดใช่ไหม
จะโต ทอด
ทำไมคาถาพระองคุลิมาน สวดคาถาบริกรรม อะไรนะคาถาพระองค์มาคน คลอดมาแบบง่ายได้เลยทำไมที่จริงมันมีประวัติศาสตร์นะพระพุทธเจ้าพระองค์มานี่ฆ่าคนมาไม่รู้เท่าไหร่ใช่ไหมพอดี
ขอเสริมนิดนึงครับ
ขอเสริมมา
อยากจะแชร์ให้นะครับ
ใช่ใช่เอาลุกขึ้นมาเลย
พระอาจารย์พูดถึงคาถาองคุลิมาน องคุลิมาน
นี่ของหมอเมื่อกี้
เราจะรู้จัก
ต้องพูดหมายถึงใจรวมชีวิตจะ
ใช่
ที่ว่า
ต้องครบครั้งหนึ่งก่อน
เป็น
ทำให้ช่วยคลอดบุตรง่าย
ต้อง original
ใช่เป่าปัดอะไรนี่เหมือนกันนะ
ทำน้ำมนต์หรือว่าเป่าให้คลอดบุตรง่ายอันนี้คือทุกคนรู้ถ้าศึกษามา
ใช่ใช่
ทีนี้ในศาสตร์เป่าผมก็เพิ่งมารู้ว่า คาถาองคุลิมานสามารถรักษามะเร็งปากมดลูกได้ด้วย
โอ้โห
เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันคลอดบุตรง่าย
อืม
มันเกี่ยวกับมดลูก
อ
คลอดบุตรื
ม
แล้วทีเนี้ยพอเราใส่คาถานี้กับคนที่เป็นมะเร็งมดลูกเนี่ยจากที่น้ำคร่ำเยิ้มส่งกลิ่นเหม็นแม้แต่เป่าออนไลน์นะครับมันแห้ง
อืม
และกลิ่นหาย
มันรักษา
และคาถาบทเดียวกันนี้
อ๋อ
สามารถที่จะทำให้ เหมือนกับรีแพร์
โอ้โห เป่ามหารีเพย์
ฟิต อกฟูรูฟิต
มันไม่ใช่มันจะกระชับมดลูก
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะครูบอกว่า ถ้าผู้หญิงคนนี้มีปัญหางองแงงงองแงงกับผัว
อืม
แสดงว่าเรื่องนั้นมีปัญหา
อืม
ให้เราใส่คาถายะโตหังองคุลิมาเนี่ยใส่เข้าไป
อืม
เวลาเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนมีเสน่ห์
อื
เพราะมันเป็นเรื่องของมดลูกฉะนั้นคาถาตัวนี้ที่พระพุทธเจ้าให้องคุลิมานสวดเนี่ยมันเป็นเรื่องของนอกจากการคลอดบุตรง่ายมันก็ช่วยรักษาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกผู้หญิงแล้วก็ช่วยทำให้กลับมาเป็นสาวคืน
ใช่
สวดให้ตัวเองก็ได้
อันนี้อยากแชร์
นั่นแหละ
ใช่ไหมคะ
เล่าองคุลิมานทำไมถึงคนคลอดบุตรไงเพราะว่าไปเจอ
ไปเจอ
เป่าให้ตัวเอง
คนท้องบิณฑบาตเลย
คนผู้หญิงท้องแก่ใกล้จะคลอดแล้วก็ไปเจอองคุลิมานมหาโจรซึ่ง
ตกใจเฮ้ยนี่องคุลิมาน บิณฑบาต
ได้ยินกิตติศัพท์ร่ำลือว่าโอ้โหฆ่าคนเป็นร้อยร้อยพันๆนี่ก็พยายามกระเสือกกระสนหนีองคุลิมานกำลังบิณฑบาตอยู่บอกน้องหญิงไม่ต้องกลัวอาตมาอาตมาบวชแล้วอาตมาไม่ทำร้ายใครก็ตกใจ
เป็นพัน
ภาพเก่าในอดีตขององคุลิมานท่านก็เลยไอ้ผู้หญิงคนนี้กำลังจะคลอดแล้วท่านก็เลยสวดยะโตหังภัคคินีอริยสัจอะไรเงี้ย แล้วก็เด็กก็คลอดออกมา อย่างปลอดภัย อย่างนี้เป็นต้น
แต่ตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันนี้ถ้าเป็นหมอตำลุงตำแยอะไรนี่ก็ต้องท่อง
พี่แสดงว่าทุกคาถาที่เขาสวด มันได้หมดเลย
อะไรนะต้องท่องบทนี้เลยนะ
ใช่ครับใช่
ทุกคาถาที่เขาให้สวด
ทีนี้พอในบทเดียวกันที่ไม่รู้ใครพูดนะเมื่อเช้าว่า
ทุกคาถาที่เขาให้สวดคือคาถาอะไรอ่ะ
บทเดียวกันอ๋อเราไปที่ปู่ฤาษี
ทุกคาถาที่มีอ่ะ อ๋อเรามาใช้ได้จริงหมดได้เนี่ยก็เห็นไหมแกก็หยิบมาใช้เห็นไหม
ที่ วังสัมปทายะที่แม่กำปอง
เหมือนบางทีเราแบบ
ท่านบอกว่า
เราเป็นอะไร
บทเดียวเนี่ยเราจะ
ต้องสวดบทไหนบทไหน
หลวงตามหาบัวเคยพูดว่า
แล้วแต่บทที่เราอยากสวดอะไร
คาถาบทเดียวเนี่ยจะทำให้เป็นเมตตามหานิยมก็ได้ เรียกเงินเรียกทองก็ได้
วันก่อนมีคนบอกว่าให้หมอสวด
หรือจะทำให้ป้องกันแคล้วคลาดก็ได้อยู่ที่จิต
อะไร
อย่างเงี้ย
โอเคสาธุตบมือให้หน่อยนะ
คาถา
เห็นไหม
หนึ่ง
อะไรนะเลขศูนย์เนี่ยบางทีนี่แหละ
หมอ ถ้า สวดอิติปิโสอย่างเดียวช่วยได้ทุกอย่าง
ไปถึงไหนแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไกลมาก
อะไร
ไอ้มานะ
แล้วแต่เราโปรแกรมลงไป
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
คาถาของ
เลขศูนย์
ก็เห็น
เสร็จแล้วโอเค
ที่เรา
เจรจาทางวิญญาณ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นคาถาจริงนะ
เจรจาวิญญาณ คนที่มีเลขศูนย์เนี่ยสามารถที่จะสัมผัสทางนี้ได้เลยนะเรื่อง
แต่ของน้องสาวน้อง
มึงมาทำอะไรฮะเดี๋ยวโดนตบหัวแล้ว
พูด ไม่ใช่
<laughs> จะมาหอมแก้ม
ภาษาบาลีเลย
<laughs> ออกไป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 
ผม ขอให้มันอย่างนั้นโอ้
ไป
เขาอยากนอนแล้วอาจารย์
พุทธังด้วยธัมมังด้วยสังฆัง
เขา
บอกว่าเสียง
ด้วย
ง่วงแล้ว
เบาๆหน่อยใช่ไหมโอเค เลขศูนย์เมื่อกี้หนึ่ง
แล้ว แกมีทุกคาถาแต่บอกว่าทำไมมีทุกคาถาแล้วเก่งพอแกบอกมา
น่ะเขาอยากนอนแล้ว
หนึ่งเมื่อกี้สุขภาพไปยัง
มีตั้ง อยากได้อะไรก็ใส่ไปหมด
แล้วก็อะไรนะ
สุขภาพวิญญาณไม่อยู่
ดู
เหลือธรรมะ
กับเนื้อ
โอ้
กับ
กับตัว
พุทธัง
ใช่ใช่
จักรวาล
โอ้พุทธังธัมมังสังฆังอะนะแล้วก็
สุขภาพแล้วอะไรต่อ
ถ้าเป็นหมอหมอจิตวิญญาณครับ
ใส่ตัวเอง
ถ้าเป็นหมอเนี่ยใช่หมอสื่อกับวิญญาณพวกนี้
ถึง แล้วปู่ฤาษีใส่โ
วิญญาณ
ได้ไหม
อ้พุทธังพุทธังมาโอ้ธัมมัง
แล้วก็เรามาดู เลขศูนย์ อีกอันหนึ่งอะไรนะอยากจะคุยอะไรเดี๋ยวนึกก่อน
พุทธัง
นึกไม่ออกเลยถ้านึกออกแล้วค่อยคุย
ไหว้พระ
ไม่เก็ตเรื่องคาถาแล้ว
ไหว้พระ
แต่แกบอกแกทำอะไรแกใช้คาถา
เลขศูนย์เนี่ย มันไม่เชื่ออะไรจะมีพระอะไรให้ไหว้อ่ะ
อยู่ที่จิตตั้งมั่น
เข้าใจไหม
ไม่เชื่ออะไร
ทุกอย่าง
มันไม่เชื่ออะไรเลยอ่ะเพราะมันอะไรนะ มันว่างเปล่าอ่ะสุญญตา
หมออะไร อ๋อหมอเลยนะ
คือว่า
นี่หมออะไรนะ
อาตมาจะมาเล่าเลขศูนย์อีกหน่อยเดี๋ยวอาตมาจะเข้าไปอย่าง
หมออะไรนะ
หมอทางจิตวิญญาณนะครับ
อื่นละ โอเค
หมอทางจิตวิญญาณเหมือนพี่ปะ
อาตมา มาดูอะไรนะ
พี่เลี้ยงสุนัขเป็นไหม
อาตมาจะอธิบายว่าให้เราไปดูหนังอะไรนะเราจะอธิบายจะเข้าใจเรื่องเลขศูนย์นี่ชัดเจนเลยนะ
The Secret
ฮะไม่ใช่ secret อะไรนะกงฟูแพนด้า
อ๋อ
ฟูแพนด้าไม่รู้แพนด้าไง
กังฟูแพนด้าฟูแพนด้า
กงฟูแพนด้าเนี่ย นั่น
ตำราว่างเปล่าฮะ
อุ้ยอาตมานะอาตมาถามอาตมาบรรลุธรรมที่ไหนอาตมานั่นน่ะสะดุดธรรมบนเครื่องบินนั่นน่ะ
สะดุดคำบนเครื่องบิน
ทำไมถึงสะดุดธรรมสูงน่าดูบนเครื่องบินนะอาตมาก็นั่งเครื่องจากไทเปมาลงกรุงเทพ แล้วก็อาตมานั่งตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 5 มาไปสนามบินแล้วก็8 โมงก็7โมงก็เช็คอิน8โมงเครื่องบินมา
ใครครูบาชาวแพนด้า สัมมาชั้นสูงเลย ไม่รู้จำไม่ได้
พอขึ้นเครื่องปุ๊บ
สัมมาชั้นสูงแต่ปีนี้
อาตมาเขาก็ส่งอาหารมาแล้วก็กินข้าวกู
แต่นะสัมมาชั้นสูงเลยกังฟูแพนด้า
เพลียจะนอนหลับแล้ว
พี่นี่แหละ พี่นี่แหละ
กำลังจะเอนหมอนนอนหลับเขาเปิดหนังมา กงฟูแพนด้าจุ้งจุ้งจุ้งตอนหนึ่งเลยนะอาตมาก็เลยอะไรกงฟูแพนด้าตั้งแต่เป็นเด็กในอาตมาจะชอบหนังกงฟูอาตมาก็ขี้หัวจะหลับไม่หลับไม่หลับเลยอ่านเพราะว่ามันอาตมาฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องอาตมาก็ต้องอะไรนะอ่านตัวหนังสือข้างล่าง ตั้งใจอ่านเอาไปมาเอ้ยมันสนุกดีก็ ดูไป และไอ้กงฟูแพนด้ามันเป็นอะไรเป็นหมีใช่ไหมเป็นหมีความฝันของมันมันอยากจะเป็นอะไรนะ
จอมยุทธ
สุดอะไรนะ สุดยอดมังกรไร้เทียมทานเลย
จอมยุทธมังกร
เป็น เจ้ากงฟูอะไรเป็นอะไรเนี่ยเป็นนักรบอ่ะนะ แต่กว่าคุณจะมาฝึกอะไรนะ เป็นนักรบไร้เทียมทานเนี่ยคุณต้องฝึกคัมภีร์มังกรก่อนได้ไหมอาจารย์เต่าท่านเขียนคัมภีร์มังกรไว้ ต้องฝึกต้อง
อ๋อทำไมมันต้องวิ่งไปวิ่งมา
ฝึกเป็น step เอาไปมาเขาจะมาหาคนว่าใครจะมารับ
มันไม่ได้ฝึกอะไรเลย เออ
ฝึกคัมภีร์มังกรได้เอาไปมาแค่ความพยายามเนี่ยสูงใช่ไหม
มันแค่ฝึกจิตอย่างเดียวจริงอ่ะ
ก็พยายาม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 โอ้ไปอันนี้ปุ๊บโอ้พยายามเขามีทั้งลิงทั้งเก้งทั้งลิงทั้งงูทั้งตะกะตงตะกะแตนโอ้ไวเสียเลยโหฉลาดเฉลียวฉลาดแต่ไอหมีเพิ่งหุ่นมันก็น้องๆอาตมานี่แหละนะท้องกลมท้องกลมกินก็เห็นแก่กินนะอ้วนๆเห็นแก่นอนมันจะเป็นกงฟูได้ไง สุดท้ายอาจารย์เต่าท่านนั่งยานแล้ว ใครจะมาเป็นรับมันเนี่ยเฮ้ย ไอ้เจ้าหมีนี่ สามารถจะฝึกได้ เสร็จแล้วก็บอกให้อาจารย์บอกว่าเฮ้ยบอกให้ลูกศิษย์ว่าคุณฝึกคนนี้ให้ได้นะอันนี้มันจะสามารถที่จะต้องอะไรนะ เอาชนะมารได้อาจารย์ก็ไม่เชื่อมันเป็นไปไม่ได้อาจารย์เต่าก็ว่าเฮ้ยต้องเชื่อกูสิเว้ยกูว่าเป็นไปได้ต้องเป็นได้อาจารย์เต่า เกาหัวละสุดท้ายก็ฝึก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  ฝึกสุดท้ายจนสำเร็จพอสำเร็จละ กังฟูเบสิกสำเร็จละต้องไปรับอะไรนะ คัมภีร์มังกร
คัมภีร์มังกร
ที่คาบมังกรคาบไว้ อยู่นั่นที่อาจารย์เต่าไว้พอเอาลงมาปุ๊บได้ เป็นไงบ้าง
ว่างเปล่า
เปิดมาปุ๊บเป็นอะไรนะ
ว่างเปล่า
โอ้โห ขาวหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย เฮ้ยอาจารย์ที่สอนก็ไม่เข้าใจ ไอ้ขนาดอาจารย์ไม่เข้าใจแล้วลูกศิษย์จะเข้าใจไหมลูกศิษย์ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โจรก็แหกคุกมาแล้วนะ นั่นแหกคุกว่าจะมาทำร้ายเสร็จแล้วก็ต้องอพยพหนีกันละ ไล่เอาคนพระจาจรหนีพอไปถึงข้างทางปุ๊บแม่ก็อะไรนะ อะไรสุดจะเลยก็ว่าเฮ้ยยังไงเราก็ยอมรับแต่บอกให้มึงตั้งแต่ไหนแต่ไรว่าอย่าไปฝันเลยเป็นอันนี้ ก็ไปมาขายก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
บะหมี่
ขายก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าเลยจะบอกสูตรลับของก๋วยเตี๋ยว เอ๊ะ ก๋วยเตี๋ยวยังมีสูตรลับเหรอคือว่ามีสิคือว่าสูตรลับของเราที่คนชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือเราไม่ได้ใส่อะไรเลยผงชูรสแป้งหวานฝาไทยชูไทยอะไรอะไรเนี่ยรสทิพย์รสดีอะไรไม่ได้ใส่เลย น้ำเปล่าๆนี่แหละฮะไม่ได้ใส่อะไรโอ้โหพอมาเปิดคัมภีร์ปุ๊บ เลยเห็นว่าโอ้อาจารย์เต่านี่สุดยอดคัมภีร์คือว่ามันไม่มีอะไรเลยเคยฝึกกังฟูกังฟูอะไรมันอยู่ในเนื้อในตัวละเลยบรรลุธรรมเลยก็เฮ้ยสะดุด เนี่ยในสุดยอดน้ำซุปไม่มีอะไรในคัมภีร์ก็คือว่าไม่มีอะไรแกฝึกมาเก่งที่สุดละนะสุดท้ายก็ต้องกลับย้อนไปกลับมาใหม่ไปสู้ไปช่วยอาจารย์เกือบอาจารย์ก็เกือบตายเหมือนกันพออันนี้ปุ๊บไอ้เสือมันก็ไอ้มารมันก็อยากจะได้คัมภีร์อะไรนะมังกรเหมือนกันมันยึดได้ไปปุ๊บเฮ้ยอะไรวะไม่มีอะไรเลยคือว่ามันก็ยังเข้าใจไหมมันยังไม่เข้าถึงสุญญตาความว่างเปล่าสุดท้ายก็ต้องอะไรนะแพ้อะไรนะ ดัชนีนิ้วเดียวมันแค่เนี้ย
ดัชนี
ที่จริงไอ้หนังเรื่องกงฟูเพนด้าเนี่ยอาตมาชอบมากๆนะรอบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบไหนนะรอบไหนนะมันจะมาจะเป็นรอบสองว่ารอบสามอาตมาไปดูในโรงใหญ่ที่สิงคโปร์เลยลูกศิษย์อาตมาไปออกตัวอาตมาปกติไม่เคยดูหนังเลยกงฟูเพนด้าโอ้โหอาตมาว่าไอ้คนที่สร้างหนังเนี่ยรู้สึกว่า มันฉลาดจริงๆเนี่ยนะมันเป็นอะไรครับว่ามีอะไรนะธรรมะอะไรอยู่ข้างในไม่ว่าตอนหนึ่งตอนสองตอนสามเหมือนกันสุดท้ายเหมือนกันตอนสามเนี่ยอาตมาชอบใช่ไหมอะไรนะเอ๊ะมันเหมือนโลโก้มืออาตมาด้วยนะที่อาตมาเขียนใช่ไหมอ๋อสุดท้ายเนี่ย คนเราเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้เราต้องมีหลายๆคนมาช่วยอะไรนะ ส่งพลังกันให้กันเหมือนกับเนี่ยตอนนี้เห็นไหม
ช่วย
คนเนี่ยเป็นโรคโควิดโรคอะไรโรคอะไรพวกเนี่ยไหม คนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างนี่กั้นหมดทั้งบ้านทั้งเมืองทั้งประเทศทั้งอะไรกั้นหมดใครไปมาหากันไม่ได้แล้วเหมือนกันเนี่ยต่างคนต่างแยกอยู่เป็นไงบ้างโอ้โหดีไม่ดีอดตายดีไม่ดีไม่ช่วยเหลือกันก็ตายหมดเลยกันเห็นไหมไอ้ตอนสามเนี่ยมันกลับไปย้อนไปเข้าไปละอ๋อที่ไหนได้มันต้องมีพี่มีน้องมีเพื่อนมีฝูงปั๊บส่งพลังให้กันก็เหมือนเนี่ยยิ่งถ้าเราเรียนเป่าเนี่ยเราต้องไปอยู่ต้องยกอะไรนะกงฟูแพนด้าสามเราเคยดูไหม
เคยครับ
ดู
รู้สึกไหม
ใช่
รู้สึก
มันก็ใช้พลังอันนี้แหละนะที่ส่งไปให้ทั้งเป่าทั้งอะไรปั๊บโอ้โหจนท้ายก็ไอ้ดวงวิญญาณที่ติดนะถึงช่วยได้ เนี่ยที่บางทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเนี่ยอาตมาเลยอ๋อเนี่ยอาตมาไปเข้าใจตั้งนานนะอาตมาเรียนเลขศูนย์ดูกังฟูเพนด้าเสร็จแล้วนะตั้งแต่ปี 2009 เนี่ย อาตมาไม่กลับไปหาอาจารย์เลยไม่ไปเรียนอีกแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจเลยนะ ไปเรียนรหัสน่ะมันสุดท้ายเลยอ๋อมันไม่มีอะไรเลย มันมีแค่อันเนี้ย1 ถึง 9เสร็จแล้วก็คุยไปได้เรียนจบอ๋อไม่มีอะไรมันคือการพูดการเจรจาการคุยการเชื่อมโยงเราสามารถที่จะเชื่อมโยงอะไรมันเราดึงมาได้เรามีความรู้อะไรเราก็ดึงมาได้มาคุยมาสอนมาแล้วได้อ๋อมันเป็นอย่างนี้เองอย่างอาตมามีความรู้อะไรแต่อ๋ออาตมามันอาตมาพูดมันพูดไม่ได้แต่พอพูดได้ปุ๊บอะไรที่มีเนี่ยเราสามารถที่จะดึงมาพูดอ่ะคุณจะเรียนอะไรเรียนเรื่องตาเรื่องมือเรื่องหูเรื่องตีนเรื่องกระดูกเรื่องอะไรดึงออกมาได้หมดตอนพูดไม่ได้เนี่ยไม่รู้จะสอนยังไงเพราะว่าปากมันปึ๊บมันเรามีความรู้เยอะแต่เราพูดไม่ได้เหมือนกับ
ศึกษา ดึงมาได้อืม อืม
ดูถูกรูดซิปมาปิดปากปั๊บเนี่ยพอพูดได้ปั๊บโอ้โหมันเลยมาเลยเข้าใจตัวเองเลยอ๋อเลข303เรียนนี่เราต้องพูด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 ต้องพูดน้ำไหลไฟดับพูดไฟหมดไฟอะไรพูดอ๋อตอนหลังเลยเข้าใจเลยเนี่ยอาตมาเลยตั้งแต่ปี29อาตมาก็ไม่ได้กลับไปเรียนรหัสชีวิตเลยเพราะอาตมาเข้าใจ ตัวเลขศูนย์คือว่าเรารู้จักความว่างเปล่าแล้วเราสามารถที่
303อาจารย์ 303 ด้วยนะ
แล้วก็อาจารย์ท่านบอกนะคนที่มีเลขศูนย์เยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะ เอาความรู้ในอวกาศหรือว่าในเนี่ยที่สุญญากาศที่อะไรเนี่ยเราจะได้แล้วปุ๊บเราส่งขึ้นไปปั๊บมันมาเลย บางครั้งอาตมาก็ตกใจนะวันนั้นเมื่อวานเอ๊ะใครจะมาช่วยปัดปัดเพี้ยวๆอ่ะฮะ
นะครับ ถ้าภาษาคอมพิวเตอร์หรือเทคโนโลยีก็คือ cloud ใช่ไหมครับ
ใช่
เลขศูนย์เนี่ย cloud ที่เราหยิบเราไม่เก็บไว้เราหยิบขึ้นมา
เลขศูนย์ใช่ ใช่ ใช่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 
เอามาใช้งาน
ใช่พวกเลขศูนย์เนี่ยสามารถที่จะ แบบทั้งเป็นลมเป็นอากาศเป็นอะไรมันได้หมดนะอย่างที่พ่อครูบอกว่าอะไรพ่อครูที่นี่บอกว่าอะไรนะการเป่านี่เป็นธาตุอะไรธาตุไฟหรือธาตุลมใช่ไหมเนี่ยเราสื่อกับพวกลมพวกอะไรเนี่ยเราสื่อปุ๊บได้ปั๊บเนี่ย
อ๋อ
มันมาเลยเราส่งคลื่นเลยมันเป็นแรงอะไรที่จริงในเนี่ยมันมีคลื่นเยอะแยะเลยแต่บางทีเราจูนไม่ได้ไงอย่างกับ Wi-Fi อะไรหรือว่าคลื่นอะไรมันเยอะแยะโดยเฉพาะเดี๋ยวเนี้ยมนุษย์ต่างดาวมันก็พัฒนาโลกเราก็พัฒนาถ้าใครจูนได้ก่อนปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนนั้นก็รวยก่อนละ
ค่ะ อืมอืมอืม แล้วก็ต้อง
ใครจูนไม่ได้ก็นั่นนะต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยจับกงจับกังจับก็อะไรไปเหนื่อย เลขศูนย์นี่เหมือนกันเนี่ยยิ่งศตวรรษที่ เดี๋ยวต่อไปเรากลับมาดูนี่
อืม
กลับมาดูนี่ มาดูนี่นะใครมีศูนย์สองตัวเนี่ยเขาเรียกว่า อะไรนะเป็นมนุษย์ต่างดาว ศูนย์สองตัวนี่อะไรแต่มาดูนี่อันนี้เห็นไหมคุณเกต1 2เห็นไหม1 2นะถ้าสองตัวเนี่ยนะ
อืม
ศูนย์สองตัวเนี่ยเท่ากับ
มนุษย์ต่างดาว เกตบุตรเกต
ไม่ใช่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งตัวเดี๋ยวนะ ศูนย์หนึ่งตัวเท่ากับ2,600 ปี ถ้าอันนี้มีศูนย์กี่ตัว
สองตัว
สองตัวก็ 2,600 ปีแล้ว9อีก9อีกปีหนึ่ง9นี่600 ปีแค่นั้นแหละ
900 ปี
สรุปแล้วกี่ปี
3,800 5,800
3 6 18 8 5 8นี่คุณเกตนี่ กี่ปีละ0 2ตัวเนี่ยอันนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวเต็มๆเลยนะทั้งบนทั้งล่างความคิดการกระทำ
ศูนย์สองตัวเนี่ย หมายถึงว่าเขามีศูนย์ตัวศูนย์ตัวเดียว 2,800 2,000ศูนย์สองตัวก็
แล้วก็ 5,800 กว่าปีไม่แน่อาจจะเค ยลงมาอยู่อะไรนะ
2,600คูณสอง
เหยียบโลกมนุษย์ละครั้งหนึ่งละ
คูณเก้าเป็น600ปี
คนที่มีอะไรเนี่ย 8,000 ปีหรือว่าเนี่ยมันคือว่าเหยียบโลกมนุษย์นี่ยังไงบางคล้ายๆว่าเคยมาเกิดครั้งหนึ่งละแล้วก็คนที่มีศูนย์เยอะๆเนี่ยบางทีชอบของเก่าของเก่า ชอบสะสมของเก่าชอบของโบราณโบราณ เป็นไหมเป็นไหม
เป็นค่ะหนูชอบเยอะมาก
เป็นอ่ะ อันนี้มีศูนย์ใช่ไหมนี่ก็ใช่
มีสามตัวสี่ตัว
นะ ใช่
สามตัว
อันนี้มีอันนี้ก็
5 ตัว
สี่ห้าตัวหนูมีเยอะ
5,000 กว่าปี แล้วก็แต่งชุดนะก็จะเป็นชุดที่ว่าเก่าๆชุดโบราณ
ใช่
ดูหนังก็หนังโบราณของโบราณและของที่ใช้มานะตั้งแต่อนุบาลหรือว่าตอนมประถมมัธยมมหาลัยเก็บอย่างนั้นนะสมุดอะ10 ปีก็ยังเก็บอยู่
ใช่ ใช่
สะสมของเก่า เป็นไหม
เป็นมากค่ะ
เป็นมากเลยใช่ไหมเนี่ยถ้าเข้าใจยังว่าทำไม
จ้ะ ชอบซื้อของเก่า
แล้วก็เลขศูนย์เนี่ยชอบสะสมของเก่าชอบของโบราณแล้วไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเนี่ยนครวัดอียิปต์หรือว่าไปอะไรนะที่มันเก่าอ่ะบ้านชงบ้านเชียงยิ่งไป
สะสม
พนมรุ้งหรือว่าอะไรพวกเนี้ยถ้าไปที่ เก่าๆอ่ะเห็นไหมอย่างกับอาจารย์ไตเนี่ยไปนครวัดไปนครพนมไปไหน
ชอบอันนี้ของโบราณ
สองตัวแล้วมีเก้าด้วย
ปุ๊บ มันเหมือนกับว่าเอ๊ะ รู้สึกเราจะเคยมาตรงนี้นะไอ้ตรงเนี้ยเราเคยทำนะตรงนั้นตรงนั้น
อื ม มนุษย์ต่างดาว
เลขศูนย์เนี่ยมันเป็นเลขที่ว่าชอบเลย
2,500 ปี 500 8,000 ปี
ชอบที่เก่าที่ของเก่าที่วัตถุโบราณบ้านไม่ว่าเมืองไหนทุกยาของที่เก่าๆยิ่งเก่าๆยิ่งแก่ๆก็ยิ่งชอบ
แล้วพี่ชอบของเก่าไหม 8,000 ชอบ ชอบ ของเก่ามาก อืมหนูชอบของเก่าหนูก็ศูนย์ใช่ไหม
รู้สึกไหมรู้สึกชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบใช่ไหม
ศูนย์สองตัว
แต่ให้ไปเที่ยวอะไรนะ
เห็นบาร์เบอร์
อะไรเดอะมอลล์อะไรโอ้ยมันไม่ใช่สไตล์เรา
ก็คือบางคนมันของเก่าไม่เหมือนกัน
ไม่ไปใช่ไหมไอ้ที่ใหม่ๆนี่ไม่ชอบเลยที่เป็นของ
ของเก่าลูกเก็บของได้นานด้วย
สร้างใหม่ๆอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อย่างข้างบนของคนอื่นมันจะนับต่อแถว
เด็กแนวสายเดียวเด็กใหม่
นับต่อแถวเลยเบอร์
เป็นเด็กคือว่าหัวโบราณ
เออ
แล้วเรามาย้อนดู ตอนนี้ตั้งแต่เนี่ยหลังปี 2000 ไป แสดงว่าไอ้นี่ของเรานี่0 2ตัวนี่ 5,000 ปีนะไอ้ที่มันศูนย์หลายๆตัวเด็กปี 2000 เนี่ยเป็นไงบ้างกี่ปี 7-8 พันปีหมื่นปี
อ๋อ หนูเคยได้ยินคำนี้เขาบอกว่า
เนี่ยที่เรามาจัดการไอ้พวกเนี่ย
ยุคเนี้ยเขาจะเอาดวงวิญญาณที่
ที่มันมาเนี่ยคุยมันโอม
ขึ้นไปแล้วยังไม่ทันหมดถึงเวลาที่จะมาเกิดแล้วแต่
เนี่ย เพราะอะไรไอ้พวกนี้แหละมันมาแล้วเห็นไหม
อยู่ขึ้นเป็นมนุษย์ต่างดาวใช่ไหม เนี่ย
การรักษาว่าทำไมเราต้องมารักษาวิธีเป่า
นะ เพราะอะไรมันจะยึดโลกโอ้
วิธีปัดวิธีที่แบบว่าเกี่ยวกับ
มันเหมือนว่า วิญญาณที่ตายไปแล้วนะถ้าไม่ฝึกจิตก่อน
สิ่งที่มันมองไม่เห็น
เป่าหนูด้วยเหรอ
ตายมันก็จะหลงใช่ไหมหลง
ฮะ
อาจารย์
ใคร
ในระหว่างช่วงเดินทางเนี่ยมันก็จะพาวิญญาณกลับมาเกิดอีก
นะครับแล้วก็คนที่มีสูตรหลายๆตัวเนี่ยสามารถที่จะรำลึกชาติได้ไหมว่า
คือมันจริงๆเราไปบ่มเพาะอะไรก่อนใช่ไหมถึงระยะ
ใช่ใช่ระลึกชาติได้ เขาไปที่ไหนเนี่ยถ้าเขาจะไปมันเขาบอกเอ๊ะไอ้กุฏินี้ไอ้ตรงเนี้ยเคยอยู่ไอ้ตรงนี้เคยมานะอะไร
เริ่มพาไปยังพวกนี้มาเริ่มมันจะควบ คุมวิญญาณพวกนี้ได้ควบคุมสมองของพวกนี้ได้
ไปไหน
มันก็จะ
มีกระบวนการทำอยู่
ก็จะรู้ก่อนรู้ล่วงหน้า
หมายความว่าเด็กรุ่นสองพันนี่คือฉลาดใช่ไหม
แล้วบางทีเอ๊ะฝนมันลุกวาบเลย
เข้าใจเดินมาเลยควบคุมสมองเป็นมนุษย์ต่างดาว
อะไรเนี่ยมัน มีคลื่นมีอะไรอยู่ แล้วก็
เป็นมนุษย์ต่างดาวนักเลงมากเป็นมนุษย์ต่างดาว
เลขศูนย์เนี่ยแล้วก็อะไรนะครับว่า เด็กสมัยเนี่ยทำไมมัน
คือมันมาลงมาเกิดโดยที่มันไม่ได้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ที
ว่ายากหรอนัก มันมาจากไม่รู้ดาวอังคารดาวไหนไม่รู้แต่ดาวแต่ละดาวแต่ละโลกเนี่ยมันฉลาดมันไปไกลกว่าเราแล้ว
แต่มันมาเกิดแล้ว
การรักษาเขาไม่มากินอยู่กินยาหรอกบางทีเนี่ยเห็นไหมพวกอวกาศเขากินยากินอาหารเป็นเม็ดเนี่ยกินเม็ดหนึ่งเนี่ยเขาอิ่มไปตลอดวันเลย
ถ้ามนุษย์ต่างดาวมันฉลาดมันฉลาดกว่าเราแต่มันจะควบคุมมันคือมันจะมายึดโลกอ่ะ เหมือนชอบอยู่กลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่ม
เห็นไหมบางทีเขาคิดมาได้ยังไงเราต้องกินอาหารเป็นจานๆทำนองนี้แหละไอ้เลขศูนย์เนี่ยเป็น
มันน่ะมันเหมือน
มนุษย์ต่างดาวเกิดมาเกิดแล้วเรามาดูหนัง
มันเหมือนกลายพันธุ์นะกลายพันธุ์เป็นมนุษย์
นี่องค์กบะเป็นไงบ้าง
แล้วมัน
แต่งตัวโบราณโบราณไหม
มีเทคโนโลยีอะไรที่ล้ำหน้ากว่าโลกแล้วคือมันจะยึดโลก
บางระจัน นเรศวร
ตอนนี้ต้องดูทาง
หรือ
นึกออกใช่ไหม
Netflix เรื่องส
ยัง ฟังจบอย่างเลยเดี๋ยวก่อนเลย
วิต ทูส
สมิธทุแต่งตัวโบราณโบราณ
ที่เป็นหัวกวางอะครับเป็นพวกไฮบริดเด็กเด็กไฮบริดจะมาเกิด
ใช่ นั่นแหละมันเป็นมนุษย์ต่างดาวมาเกิดแล้วมันเป็นอันเนี้ยแล้วก็คนที่อะไรนะคน
ครับเป็นมนุษย์ต่างดาว
ถ้านางหนาวนะแดนจังคืมแดงเนี่ยพอแต่งชุดโบราณโบราณปุ๊บพอมาเปิดเขาชนลงไปปุ๊บโอ้โหพวกเด็กเนี่ยชอบดูกันเพราะอะไรไอ้วิญญาณพวกนี้มันเป็นหลายหลายพันปีเหมือนกัน500-600 7,000 ปีแต่ถ้ามาแต่งชุดแบบเนี้ยในหนังใหม่ๆมันไม่ดูเลย
อืม อืม
แต่ยิ่งของเก่าชุดเก่าอะไรเก่าปุ๊บโอ้โหกำลังขึ้น
อืม อืม
ดัง
อืม
ดัง เหมือนกับของเหมือนกันเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นขายอ่ะถ้าอะไรมันถ้ามันดูมันของเก่าๆอันเนี้ยมันคนจะชอบคนสมัยนี้ชอบแต่ถ้าของใหม่ๆเนี่ยคนไม่ชอบ
พออาจารย์พูดนี่โอ้โหเรื่องนั้นที่หนูมองว่า เพอเจอร์ ตรงกันเลย
แล้ว
นะแล้วก็โอเคเลขศูนย์ อะไรต่อเลขศูนย์ โอเคน่าจะมีอะไรไหมเลขศูนย์นี่
ไม่
เพิ่มเติมอะไรไหม
มีอะไรมากนะ
ขึ้นไม่มาแล้ว
อาจารย์คะ
<laughs> นึกไม่ออก
อาจารย์คะสรุประยะที่หนึ่งไม่รู้ไม่เห็นระยะที่สอง
เจ็บแล้วจำ
เจ็บแล้วจำ
เรียกว่าอะไรง่ายๆเจ็บและจำ
แล้ว
เจ็บและจำ
ระยะที่สามคะอาจารย์
โหจุด
และเห็นแล้ว
เริ่มรู้จักตัวเอง
เรื่องสามนี่ อะไรนะ
คิดเล็กคิดน้อย
เริ่มรู้จักตัวเอง
เริ่มค้นคว้าเริ่มเจ็บจากประสบการณ์แล้วเริ่มรู้จักตัวเองแล้วคือว่าได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วใกล้พ้นน้ำแล้วไงเป็นบัวพ้นน้ำแล้วไงคือว่า
เริ่มรู้จักตัวเอง เริ่มรู้จัก
รู้จักตัวเองอย่างกับเรามาเนี่ยยกตัวอย่างเอ๊ะเรามากันทั้งวันเนี่ยเรามาเรียน1 2 3 4 5เนี่ยมันเริ่มเข้าใจแล้วอ๋อเลขตัวนี้เป็นอย่างนี้เลขอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันก็คือว่าต้องเกิดจากประสบเพราะว่าเลขสามเนี่ยไม่ต้องไปเชื่อใครไม่ต้องไปฟังใครครูคือใครคือตัวเราเองเท่านั้นแหละร้อนนะเนี่ยไฟเนี่ยมันร้อนยังไงเราไปจับเลยโอ้โหมันร้อนร้อนก็รู้ว่าร้อนก็จบตรงนั้นแหละ
เริ่ม บัวใกล้พ้นน้ำ เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง
หิวก็รู้ว่าหิวนอนง่วงก็นอนอะไรอะไรคือว่ารู้แล้วก็อย่าไปสนใจมัน
ถูกไหม เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง
เท่านั้นเท่านี้แหละนะ โอเค
สี่แล้วครับมีสามนะครับ
ฮะ สี่อ่ะ
มีที
สี่ของศูนย์คืออะไรครับ
นะ เรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเอง
สี่ของศูนย์ก็คือว่างเปล่าแล้วไงไม่เหลืออะไรแล้วบรรลุธรรมแล้วสุญญตาแล้วไง
อ๋อสุญญตาแล้ว
บางครั้งอันเนี้ยมันพูดกันไม่ได้นะหลวงปู่พุทธทาสเขียนคำหนังสือความว่างและสุญญตาเขียนยังไงไม่รู้เขียนได้เป็นเล่มหนาปุ่มเลยเป็น 400-500 หน้าเนี่ยนะอ่านก็อ่านไม่จบเนี่ยบางทีเนี่ยเขาเลขศูนย์เนี่ยบางทีว่าจะคุยอะไรได้เยอะเหมือนกันนะแต่นึกยังไม่ออกเลยจะคุยอะไรต่อเนี่ย
อ่านไม่จบ
คลื่นมันไม่มาแล้ว
พูดไม่มาแล้วพูดไม่ออก
แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ว่าเนี่ยพวกที่บอกว่า303อะไรเนี่ยมันรหัสแบบเนี้ยถ้าเราไปเจอเนี่ยพวกเนี้ยสามารถจูนขึ้นกับคอนแทคกับ มนุษย์ต่างดาวได้
เบื้องบนได้
นะ
เบื้องบนอย่าเป็นมนุษย์ต่างดาวเลย
เบื้องบน ใช่ใช่บางทีเราจะต้องการเลยบางคนเนี่ย
เบื้องบนอย่าเป็นมนุษย์ต่างดาว
คิดอยากจะเจออาจารย์ถนอมคิดอยากเจออาจารย์ศรีไพรคิดอยากเจอปั๊บพอคิดปั๊บอ้าวอยู่ๆอาจารย์มาถึงเลยเอ้ยตกใจเลย บางทีใครที่สามารถเรายกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าอาตมาอยากจะโทรศัพท์ไปหาอาจารย์ไต อยู่ๆอาจารย์ไตเอ้ยโทรมาก่อนละกิ้งเราเป็นบ่อยๆไหมบางทีเนี่ยนี่แหละเพราะว่าคลื่นมันจูนกันได้เราคิดถึงใครปั๊บคนนั้นมาหาเลย ฮะ
เหมือนรู้อนาคตด้วยหรือเปล่า
มันก็จะว่ารู้อนาคตหรือว่ามันมีสัญญาณอะไรแบบบางครั้งมันเหมือนกับจูนกันไม่ต้องใช้เครื่องโทรศัพท์อย่างคำว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยคนเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยจะกองเป็นภูเขาอะไม่ต้องใช้ละทำไมไม่ต้องใช้ก็เดี๋ยวนี้บางทีเห็นไหมมัน
แค่โทร
ออกมาแล้ว มันในหนังที่เมื่อก่อนมันมีมาอยากจะรู้อะไรอยากจะเห็นอะไรปุ๊บมันเหมือนกับจะว่ารู้อนาคตก็ว่าได้นะมันเหมือนกับว่ามันสามารถสื่อกับมันยังสุญญากาศที่จริงมันมีไหม พุทธเจ้าสมัยพุทธเจ้าก็มีแล้วนะสมัยครูบาอาจารย์หลวงปู่มั่นอะไรเนี่ยไหมคิดถึงใครปุ๊บหรือว่าส่งคลื่นไปปุ๊บคนนั้นมาหาเลย ครูบาอาจารย์นั้นโผล่มาเลยเงี้ย มาหาเราถึงบ้านประตูเลยเงี้ยบางทีสะดุ้งเลยเหมือนกันเอ้ยทำไมมาเราคิดถึงบางทีถ้าแค่เราคิดอยากจะถามขั้นว่าอย่างนั้นอย่างนี้ตอบเราเลยเนี่ยบางทีมันอะไรนะส่งคลื่นบางครั้งที่เขาเราเพราะว่าเฮ้ยพอคิดถึงใครปุ๊บคนนั้นหูเริ่มคันยิบยิบโดยเฉพาะแม่กับลูกเป็นอะไรไปยกตัวอย่างว่าหลานอาตมาไอ้แจ็คที่เห็นนั่งช่วยทำงานครัว กลางคืนนะแต่ประมาณ4 ทุ่มอาตมาจะนอนเฮ้ยแจ็คไปไหนเนี่ยแกว่าเดี๋ยวมาฉลองวันเกิดหน่อยวันนี้วันเกิดเพื่อนฉลองอาตมาเฮ้ยกลับบ้านดึกเด้ออาตมาก็บอกแล้วคุยกันแป๊บเดียวแล้วก็อาตมาวางสาย พอตื่นเช้ามาปุ๊บพี่สาวโทรมา พี่สาวที่อีกคนหนึ่งนะโทรมาตุ๊ตุ๊เมื่อคืนเนี่ยแจ็คเอารถลง ตอนนี้สลบนอนอยู่โรงพยาบาล โอ้โหอาตมาฟังนะเอ้ยเมื่อคืนก็ยังคุยกับแกนอนโรงพยาบาลสลบเลยนะไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วอาตมาเลยก็บอกพี่สาวพอบอกพี่สาวปุ๊บพี่สาว กินข้าวก็ไม่ค่อยอร่อยตั้งแต่เช้าแล้วนะมันว่าเมื่อคืนนี่เป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับทั้งคืนเห็นไหมเวลาลูกเป็นอะไรแม่ก็จะมีความรู้สึกกังวลกระวายเพราะว่าคลื่นมันคือว่าสะดือเรามันอะไรนะจากนี่ต่อจากแม่นะโอ้พออาตมาบอกพี่สาวปั๊บคนนั้นโอ้โหแกสะดุ้งเลยสะดุ้งปุ๊บจะไปแล้วอาตมาก็เตรียมตัวอยู่แล้วว่าจะไปอยู่แล้วเดี๋ยวการเข้าการเสร็จแล้วก็ไปพอขับรถไปปุ๊บไปเจอก็โอ้โหหน้าบวมมาเลย อะไรบวมหมดแขนโดนเข้าคงเข้าเฝือกหมดนี่แหละบางทีเนี่ยบางทีมันมีคลื่นนะ
ทำไมพิเศษอย่างนี้วะ
สังเกตเวลาพ่อแม่หรือว่าอะไรนะ
แม่พิเศษเราไปถ่ายอะไร
จะตายแล้ว เห็นไหมบางทีเรื่องคนเป็นอะไรบางทีภาษาจิตว่า
ที่บ้านหนองบัวแล้วนะ มีหมดเลยนะแต่ของ
เนี่ยนกอะไรเนี่ยจะตายเนี่ยมันร้อง มัน
โอ้โห
เสียงเศร้ามันความสัจจะมันออกมาเหมือนกันนะเสียงนกเสียงอะไรที่มันจะตายมันร้องมันเสียงเศร้าอีกาอะไรมันร้องที่ไหนปุ๊บแสดงว่าบ้านนั้นมีคนตายแล้วอะไรเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณนะเหมือนกัน
พิเศษพระรามสอง อันนี้แบบมันเป็นคลาสของ ซูมเสร็จแล้วก็จะไปเรียนพิเศษ
คนใกล้ตายเนี่ยภายใน7วันเนี่ยบางทียิ่งปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะไปสั่งลาปู่ย่าตายายพ่อแม่เพื่อนบ้านหรือว่าคนแก่คนเฒ่าที่เขารู้จักเขาจะไปสั่งลาเสร็จแล้วอยู่ๆไปไม่กี่วันปุ๊บฮะได้ทราบข่าวแล้วคนนี้ไปแล้วเคยไหมเคยไหม ในญาติอาตมาไม่ต้องอะไรอาตมาโยมพ่ออาตมาก็งงๆแกบอกได้อยากจะไปเที่ยวพม่าไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพี่
48 นี่เบอร์
เยี่ยมลุงเยี่ยมอะไรอาตมาก็พาไปพอปาไปปุ๊บกลับมาโอ้โหเกือบไม่ทันต้องรีบส่งลงเข้าโรงพยาบาล หัวใจไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอออกมาโรงพยาบาลปุ๊บ แกก็ไปเนี่ยไปเมืองฝางพาไปเที่ยวไปเลยขับรถมาคนก็อาการปกติ มาอยู่นี่ประมาณ3วัน มาพักที่ตำหนัก3วันเสร็จแล้วให้น้องชายทักอาตมาไปน้องชายเขียนว่า ตุ๊ตอนนี้อยู่ที่ไหน จะกลับมาก็รีบกลับมาพ่อบอกว่าไม่กลับมาเดี๋ยวมาไม่เจอละเฮ้ยอาตมาอะไรวะตั้งแต่เดินทางทั่วประเทศทั่วโลกนะน้องชายไม่เคยแซดคำแบบอันนี้โยมพ่อคุยมาแบบนี้อาตมาตกใจเลยอาตมาอยู่ซาบ้าซาบักนะตอนนั้นเอ๊ะกำลังไปไม่กี่วันที่7วัน เสร็จแล้วก็พออ่านข้อความไม่เสร็จตกใจเลยให้ลูกศิษย์จองตั๋วเลยบินจากซาบ้ามาลง KL KL มากรุงเทพกรุงเทพมาลงเชียงใหม่เป็น 3-4 ต่อนะทั้งคืนทั้งวันเลยพอมาถึงนี่เช้าปุ๊บ ก็โอ้มาเจอแกก็ยังอารมณ์ดีอะไรดีก็กินข้าวแต่ดูมันจะเหมือนกับ คนรู้แล้วว่าเวลาจะไปแล้วนะเขากินข้าวกินอะไรดีตอนบ่ายอาตมายังบีบยังนวดให้ตอนเย็นก็กินข้าวกันนะพี่สาวที่ฝางก็โทรมาตุ๊ตุ๊ตุ๊ เห็นว่าช่วงนี้โยมพ่อหายใจไม่ค่อยออกนะไปซื้ออ่านของออกซิเจนมาเก็บไว้เกิดหายใจไม่ได้จะใส่ แกที่จริงก่อนวันนั้นน่ะแกก็บอกแล้วว่าเฮ้ยถ้าแกเป็นอะไรนะห้ามเอาไป ส่งโรงพยาบาลนะแกว่าไม่เข้าโรงพยาบาลเลยละเพราะว่าคล้ายๆว่าจะซัดดาวแล้วจะปล่อยแล้วจะตายจะเจ็บอะไรก็ช่างเพราะว่าแกลามาเหลืออาตมาคนเดียวแกยังไม่ได้สั่งลา พี่สาวก็อยากจะให้เอาไปออกซิเจนอาตมาก็ไปกับหมอนรัตน์ขับรถไปว่าจะไปยืมตรงนั้นไปยืมเนี่ยโอ้มันก็เก่ามาเลยฮะพอไปมาถามพระเพื่อนว่าเอ๊ะไอ้ถังออกซิเจนซื้อไหนโอ้ไปซื้อตรงนั้นพอไปซื้อกลับมาประมาณทุ่มครึ่งมาทุ่มครึ่งมันยังไม่มืดกำลังมืดจอดรถตึ้ม โยมแม่ก็วิ่งลงบันไดตักตักตักมาแล้วตุ๊ตุ๊ตุ๊ พ่อเป็นอะไรไม่รู้ มันก็ไม่มีหายใจแล้วโอ้ยอาตมาก็ตกใจเลยปิดรถปั๊บวิ่งขึ้นไปปั๊บไปจับดูอะไรนะชีพจรอะไรก็ มันไม่เต้นละตาก็ลืมตาอยู่ ไปเต้นอาตมาก็บอกให้คนนั้นช่วยปั๊มปั๊มปั๊มไม่ไหวหัวใจก็รู้สึกว่าไม่ได้ละมันน่าจะแล้วอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วไปนอนแล้วก็หงายหลังตุ่มแล้วมาเช็คดูไม่ไหวก็ปล่อยไปดีกว่าเพราะท่านบอกว่าไม่เอาสายยงสายยางสงสัยกลัวถังอะไรนะออกซิเจน ถ้าอาตมาไม่ไปซื้อถังออกซิเจนน่าจะยังไม่ไปช่วยทันพอไปซื้อถังออกซิเจนเพราะแกว่าแกกลัวใส่ถังออกซิเจนเลยไม่อยากจะใส่เลยก็ ไปเลยนะก็ได้มาเจอแกตอนเช้าทั้งวันเลยได้บีบได้นวดกินข้าวเย็นตอนเย็นแกไปละเห็นไหมเนี่ยบางทีคนเราเนี่ยบางทีอะไรนะตายเนี่ยจะรู้ก่อนครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อจะเลือกลูกศิษย์มารวมๆกันพอลูกศิษย์มารวมๆกันแล้วไปละปิ้วไปเลยอะไรเนี่ย โอเคเลข0มีอะไรอีกอ่ะ ตอนนี้จะ3 ทุ่มละวันนี้ไม่เอาหนักนะเอาแค่ให้อีกชั่วโมงอีก15 นาทีให้ถามหน่อย
แล้วเป็นเลขพิเศษเหรอคะพระอาจารย์
เลขพิเศษอ่ะมีเลขพิเศษมีเยอะเลยอ่ะ11อ๋อคุยเลข10ไปหน่อยดีไหม
คือหนูสนใจตรงที่ว่ารุ่น11พระอาจารย์เคย
อ๋อโอเคโอเคงั้นเราต่อไปต่อเลขนี้เลย
เอาไว้ เลข10
เลข 10
รุ่น 11นี่แปลกจริง
เมื่อกี้รหัสชีวิตเรามี1 ถึง 9ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
เลข0นี่ก็อันนี้เรา เลข0ก็สำคัญใครมี0เยอะนี่ก็จะ พิเศษกว่าคนอื่นเหมือนกันนะเป็นอันนี้1 ถึง 9รหัสชีวิตเลข10เป็นเลขอะไรภาษาจีนว่าสือเฉียน สือเฉียนสือเหม่ แปลว่านะสมบูรณ์แบบ ทำไมถึงสมบูรณ์แบบเราดูมือเราที่มีกี่นิ้ว10 นิ้วเท้ามีกี่เท้า10เท้าไม่ใช่10 เท้า 10นิ้วเหมือนกันนะ10เท้าไม่ใช่10เท้านั่น10ตา10 หัวนั่น
10 นิ้ว 10 นิ้ว 10 มือยังทศกัณฐ์
อะไรนะ ทัศกันแล้วนะเนี่ยซื้อเฉินใช่ไหมสมบูรณ์ อะไรที่มัน10 10นี่คือว่าสมบูรณ์ละซื้อเฉินซื้อเม ยกตัวอย่างใครที่มีเกิดเดือน10ไหมสมบูรณ์เห็นไหมวันที่10มีไหมหรือว่า28101อ่ะเห็นไหมเลข10เห็นไหมเลข10เนี่ย พวกนี้ก็จะเป็นเลขพิเศษเหมือนกันนะ37101เห็นไหม เนี่ย37101เลข10คนนี้จะเป็นชีวิตที่แบบว่าสมบูรณ์แบบนะ
0
เลข10สมบูรณ์จำไว้ว่าเลขใคร
กระดาษไหมครับกระดาษ
โอ้ย
สมบูรณ์เกิน โอ้อาจารย์
อาจารย์จะต้องมีอะไรอย่างนี้ทุกคลาสเลย
โต๊ะเกือบใหม่เลย
เขาบอกว่าหยุดได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่
หยุดได้แล้ว